สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนสิให้มาเบิ่งอั่นต้นอั่นพลูด่าง มื้อนี้ขึ้นหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดเวลาเขาอยู่กระถางเขาใบบ่ใหญ่เด้พี่น้อง นี่อยู่กระถางใบบ่ใหญ่เด้นี่ นี่ใบบ่ใหญ่อยู่กระถางนี่ บัดเวลาเขาเลื้อยขึ้นอันนี้ใบใหญ่ใหญ่ พุ้นน่ะใบบักใหญ่เปลือปลาเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ใบใหญ่คือหยังนี่ นี่ต้นพลูด่าง พุ้น ตีนตุ๊กแกเขาขึ้นสูงสูง ใบใหญ่คือหยัง ใกล้สิพุ้นน่ะ ขึ้นไปฮอดหน้าต่างแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ถ้าเทื่อดึงลงคือตาเสียดายเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย ยอดบักอวบหนึ่ง งามงามพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนสิถ่ายเอาไว้ก่อน ถ้าเทื่อเพิ่นดึงลงมันสิอันนั้นเนาะ เบิ่งแหน่ ยอดใหญ่ใหญ่บานปลือปลาอยู่ ยอดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ออนซอนให้ มางามคักงามแหน่แท้ เบิ่งหนึ่งตีนตุ๊กแกเขาตีนบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ ยาวไปพุ้นเนาะ พุ้น พุ้นน่ะ ยอดอวบอวบพี่น้องเอ้ย ยอดอวบคักหลาย เบิ่งแหน่ จนได้แหงนคอตั้งบ่าเบิ่งเอา โอ้ย งามคักงามแหน่ พี้อีกพี่น้องเอ้ย พี้อีก พี้ แต่ว่าแฮ่งบ่ใบใหญ่ปานข้างนั้น ข้างนั้นใบใหญ่กว่า อันนี้ก็คือกันพุ้นน่ะ ขึ้นก็สิฮอดพุ้นแล้ว ต้นพลูด่างแหมพี่น้อง แต่มางามแต่เวลาเขาขึ้นสูงๆ เนาะ ป้าเดือนเห็นเวลาเขาขึ้นต้นไม้เนาะ ใบใหญ่ใหญ่ ใบใหญ่คักคือหยังนี่ แต่ว่าตอนเราอยู่ในกระถางใบบ่ใหญ่เด้ ใบน้อยๆ พอเขาได้ขึ้นจั่งซี้เขาละใบใหญ่คัก เขาขึ้นไปอยู่บ่เซาจักเทื่อเนาะ ตีนตุ๊กแกเขาดีดี เหนียวเหนียว เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ อันบักใหญ่เอาโลด อันนี้ก็ต้นอิหยังบุ มันอันสิหักเทื่อหนึ่งแล้ว ป้าเดือนเลยเอาเชือกมาผูกไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วเบิ่งเอาเชือกผูกไว้นี่ เพิ่นบ่ไปตั้งทางอื่น นี่ป้าเดือนว่าสิเอาไปตั้งไว้ทางพุ้นอยู่ มันยาวขึ้นไปเรื่อย เบิ่งแหน่ เบิ่งเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ยาวขึ้นไปพุ้นน่ะ เห็นบ่ ยอดมันน่ะ มันบ่มีแขนง มีแต่ใบ เบิ่งแหน่ เพี้ยเบิ่งดู มันลามขึ้นมาต้นพลูด่าง เพี้ยมันลามขึ้นมาพี้อีกแล้วพี้นี่ อีกจักหน่อยก็ใบใหญ่ เบิ่งแหน่ ตีนตุ๊กแกมันนาบไวๆ พี่น้องเอ้ยนะ มันติดนาบไปนำปูนเบิด ใหญ่คักใหญ่แหน่ให้ อันนี้อันพลูด่างพันธุ์อิหยังบุ อวบอวบ เบิ่งแหน่ บัดเวลาอยู่ในกระถางเขาบ่ใหญ่เด้ พี่น้องเอ้ย น้อยๆ หนึ่ง นี่เบิ่ง ป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นน้ำอันปุ๋ย อันเอาไว้ถ้ามาใส่เขาเนาะเนาะ ที่เฮ็ดน้ำหมัก เขาเอิ้นปุ๋ยชีวภาพ อันนี้เอามาหดบ่เซาเทื่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้เวลาเขาอยู่ในกระถางเขาสิส่ำนี้ บัดเวลาเขาออกมาพี้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมีแต่เท่านั้นเด้ นี่ นี่อีกซุมนี่ อันนี้คือกันนี่ เห็นบ่ อันนี้ยังเขียวคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เขียวคัก อันนี้เขียว เขียว เขียว เบิ่งแหน่ อันนั้นขาว อันนี้เขียว นี่พลูด่างพันธุ์นี่ มันมีสองพันธุ์เด้อค่ะเด้อ พลูด่าง อันนี้พันธุ์นี่เขียว เขียว เบิ่งแหน่ พุ้นลามไปพุ้นแล้ว พุ้น พุ้นลามไปพุ้นแล้ว ลามไปฮอดพุ้นแล้ว อันนี้ก็พลูด่างอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ งามงาม เบิ่งแหน่ แต่เสียดาย แต่เสียดายเนาะ คันคาเทื่อเพิ่นมาดึงออก โอ้ย เสียดาย ผู้ใดอยากได้บอกป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิเอาไปให้ ที่แรกเพิ่นซื้อมาน้อยๆหนึ่งเด้ เพิ่นซื้อมาจากอันนั่นน่ะ เพิ่นไปซื้อต้นพลูด่างมาน้อยๆหนึ่ง เบิ่งนกกาเหว่า เพิ่นไปซื้อต้นพลูด่างมาน้อยๆหนึ่ง บัดนี้ก็เลยขยายพันธุ์เองเนาะค่ะเนาะ เขาขยายพันธุ์เอง เขาเลื้อยไปสู่หม่องแหม เบิ่งดู งามคักงามแน่ให้พุ้นน่ะ ขึ้นกำแพงเบิดแล้ว อันนี้ก็ขึ้นกำแพงเบิดแล้วพุ้นน่ะ เห็นบ่ อันบ้านปูนสองชั้นเขาขึ้นนั่นนำบ้านปูนเนาะ เขาขึ้นกำแพงบ้านปูนเฮาแหม เบิ่งแหน่ มันขึ้นตามอันผนังปูนเนาะค่ะเนาะ งามงาม อันนี้ก็มะเขือเทศเด้อค่ะเด้อ หน่วยเริ่มใหญ่แล้วมะเขือเทศ หน่วยใหญ่แล้ว ออกหลายแล้วตั๊ว ออกหลายคักแล้วมะเขือเทศนะ แต่แฮ่งบ่ดกดอก อันนี้ก็ออกหลายแล้วนะ อันนี้หน่วยเริ่มใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ซุมพันธุ์น้อย มันมีสองพันธุ์ นี่พันธุ์น้อย พุ้น กำลังแดง กำลังตรง ป้าเดือนก็เก็บไปแหน่แล้วล่ะ หน่วยแดง มีอยู่สองสามหน่วย หน่วยแดงสองสามหน่วย ป้าเดือนสิพาย่างเบิ่งอันนี้เนาะค่ะเนาะ ย่างเบิ่งต้นไม้ต้นไหล นี่ล่ะเวลามันออกมาจั่งซี้เบิ่งดูนะ มันเลื้อยเต็มพื้นเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปซื้อเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากได้มาเอานำป้าเดือนนี่ ป้าเดือนสิให้ พุ้นแหม มันหลายคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มันเลื้อยไปนำเบิดพุ้น แต่ก่อนเพิ่นถกถิ่มอยู่พุ้นน่ะหลายหลาย ป้าเดือนนั่นแต่กี้เพิ่นไปซื้อมาเนาะ เจ้านายป้าเดือนไปซื้อมา พอซื้อมาแล้วมันแพร่แล้วบัดทีนี้ มันแพร่หลายกว่าเก่าพุ้นน่ะ มันแพร่หลายกว่าเก่าพุ้นน่ะ มันแพร่ไปพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะป้าเดือนถึงบอกว่าผู้ใดอยากได้บอกป้าเดือนมา ป้าเดือนสิส่งให้ มันมีสองพันธุ์เด้อค่ะเด้อ เพิ่นซื้อมาสองพันธุ์ นี่อีกพันธุ์หนึ่ง มันสิเป็นเขียวๆจั่งซี้ล่ะ อีกพันธุ์หนึ่งมันสิเป็นขาวๆ ที่มันเลื้อยขึ้นไปแล้วมันก็ตกลงมา เบิ่งแหน่พี่น้อง เนี่ย มันหลายหลาย เพิ่นซื้อมาทีแรกเพิ่นซื้อมากระถางส่ำนี้ล่ะนี่ พอหลายปีมามันเลยขยายพันธุ์ออกว่าซั่น ออกคักออกแหน่จั่งซี้ล่ะ เพิ่นซื้อมาจั่งซี้ เพิ่นซื้อมาเดะนี่ เพิ่นซื้อมา มาปลูก อันนี้ก็ซื้อมา พู้นน่ะ แผ่คัก อยู่พู้นก็มี แผ่คักคักพี่น้องเอ้ย มันขยายแผ่คัก เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ เห็นบ่ ต้นพลูด่างมาพี้เบิด พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ต้นพลูด่างบ่อึดบ่อยาก เบิ่งแหน่ พู้นมันขึ้นนำผนังปูนพู้นน่ะ มันออกมา เพี้ยมันเลื้อยขึ้นมา เบิ่งดูพู้นน่ะ มันเลื้อยขึ้นมา มันอวบอวบ พอมันได้น้ำมันอวบเนาะค่ะเนาะ อวบคักอวบแหน่ อวบคัก เบิ่งต้นชบาป้าเดือนเพิ่น ออกดอก โอ้ ออกดอกหลาย เบิ่งแหน่ ยังขึ้นใหม่อยู่ เพี้ยดอกมันน่ะ เต็มอยู่นี่ นี่ก็คือกันนี่ อันจักไผ อันชบาอิหยังพันธุ์แปลกแปลกพี่น้องเอ้ย บ่บานเด้ ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เอาโลด ป้าเดือนเบิ่งก็สิบ่ทัน มันบ่บานให้ เบิ่งแหน่ มันบ่บานให้ป้าเดือน นี่ดอกตูมมัน พอมันใหญ่ขึ้นมาจั่งซี้ มันสิพูวูออกมาจั่งซี้ มันก็เป็นจั่งซี้เลยเด้พี่น้องเอ้ย มันบ่บานคือชบาบ้านเฮาเด้ อันนี้เพิ่นเอามาจากไสบุ เพราะว่าอันนี้บ้านฝรั่งให้ป้าเดือนมาเนาะ ป้าเดือนเอามา เขาเจ้าย้ายบ้านเขาเจ้าให้ป้าเดือนมา ป้าเดือนขนมาเบิดพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นเพิ่นใจดีให้ป้าเดือนขนมาเบิดเอาโลด อันหมู่นั้นป้าเดือนก็ขนมาจากบ้านเพิ่น เขาเอิ้นอิหยังตะบองเพชรน่ะ ต้นบักใหญ่ เบิ่งแหน่ ป้าเดือนก็ขนมาพู้นน่ะ เพิ่นให้อันใดขนมาเบิดเลยเนาะ เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกดอกอยู่ ป้าเดือนไปเห็นบ้านเพิ่นออกดอกแล้ว อันนี้ยังบ่ทันออกดอกอยู่ บ่ทันแก่เต็มที่คือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ ดอกเขาก็งามงามเด้ ป้าเดือนเห็นอยู่บ้านพู้น ป้าเดือนย่างไปตามหมู่บ้านเนาะ ไปถ่ายคลิปนี่ล่ะ มันงามคือหยังนี่ มันออกดอก เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ออนซอนคัก อันนี้ก็ต้นอันเขาเจ้าเอิ้นอิหยังกัน ต้นสับปะรดลายติ อยู่นี่แต่ก่อนมันออกดอกอยู่ ป้าเดือนเคยถ่ายลงคลิปให้เบิ่งอยู่นี่ มันเคยออกดอกอยู่ไสเนาะ โอ้ นี่ นี่ นี่มันเคยออกดอกอยู่นี่ นี่ดอกมัน นี่กำลังเป็นดอก ป้าเดือนเคยถ่ายลงคลิปให้เบิ่งอยู่นี่ กำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นดอกนี่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ไปพุ้นได้กินปลา มาพี้ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ